สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง กระเป๋าผ้าเคลือบไฮดรอกซีอะพาไทต์ ดิฉันนางสาวธนชพรจันทเวชค่ะ สอง นางสาวกรกัญญาแก้วอิน สาม นางสาววิรัญชนาลาเงิน ที่มาและความสำคัญที่นำไปสู่การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ปัจจุบันมีการรณรงค์เกี่ยวกับภาวะโลกร้อน ที่เป็นกระแสไปทั่วโลก ส่งผลให้มีการนำกระเป๋าผ้ากลับมาใช้มากขึ้น เนื่องจากสามารถลดการใช้ถุงพลาสติกที่เป็นหนึ่งในต้นตอของปัญหา กระเป๋าผ้าที่นิยมใช้ในวงการแฟชั่นคือ กระเป๋าผ้าดิบ ทอขึ้นจากฝ้าย ซึ่งเป็นเส้นใยจากธรรมชาติ ผ้าดิบมักมีสีเหลืองอมน้ำตาล และสีขาวครีม สัมผัสของผ้าจะมีความแข็ง ไม่ลื่น ไม่มันวาว ความกระด้างของผ้านั้นขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้ในการทอ ลายของผ้าที่เกิดจากการทอจะแตกต่างกันออกไป เพื่อให้ตอบโจทย์และง่ายต่อการนำไปต่อยอด แต่ผู้ใช้งานกระเป๋าผ้ามักจะประสบปัญหา กระเป๋าผ้าขึ้นรา เนื่องจากอากาศร้อนชื้น กระเป๋าผ้าดำง่าย และสกปรกง่ายเป็นต้นค่ะ สารไฮดรอกซีอะพาไทต์คือสารประกอบอินทรีย์ที่ไม่ละลายน้ำ เป็นองค์ประกอบของกระดูก และยังสามารถเกิดพันธะเคมีกับกระดูกได้อีกด้วยค่ะ การศึกษาการใช้ไฮดรอกซีอะพาไทต์ในด้านทางการแพทย์คือ การใช้วัสดุในด้านทันตกรรมและการใช้แทนกระดูกค่ะ สารไฮดรอกซีอะพาไทต์สามารถพบเจอในเปลือกไข่และสารกลุ่มฟอสเฟต เนื่องจากในเปลือกไข่มีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบหลัก จากสมบัติที่ไม่ละลายน้ำของไฮดรอกซีอะพาไทต์ ผู้จัดจึงมีความสนใจที่จะเตรียมไฮดรอกซีอะพาไทต์จากเปลือกไข่ ด้วยวิธีการตกตะกอนด้วยสารเคมี จากนั้นนำมาเคลือบกับผิวผ้าของกระเป๋าผ้า โดยผ่านกระบวนการโซเจล เพื่อเพิ่มสมบัติพิเศษให้กระเป๋าผ้ากันน้ำ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มระยะเวลาการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้น และวัสดุเหลือใช้ เช่นเปลือกไข่ ยังสามารถนำกลับมาใช้มากขึ้นอีกด้วย อันจะส่งผลดีต่อโลกอย่างยั่งยืนค่ะ
สมมติฐานและขอบเขตของโครงงานวิทยาศาสตร์ สมมติฐานของการศึกษา กระเป๋าผ้าที่เคลือบด้วยไฮดรอกซีอะพาไทต์มีความสามารถในการกันน้ำ ขอบเขตของการศึกษา ตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ตัวแปรต้น ไฮดรอกซีอะพาไทต์จากเปลือกไข่ ตัวแปรตาม ความสามารถในการกันน้ำ ป้องกันสิ่งสกปรก ไม่เกิดเชื้อรา หรือทนต่อสภาวะกรดของ ของกระเป๋าผ้าที่เคลือบด้วยไฮดรอกซีอะพาไทต์จากเปลือกไข่ ตัวแปรควบคุม ชนิดพันธุ์ของไก่ ปริมาณของไข่ไก่ วิธีการสกัด ชนิดผ้าที่ใช้ในการทำกระเป๋าผ้า ความเข้มข้นของสารละลายคลอรอยด์ไฮดรอกซีอะพาไทต์ ขอบเขตด้านระยะเวลา แปด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบเขตด้านสถานที่ ห้องปฏิบัติการกิฟเต็ด โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร
วิธีการทดลองและขั้นตอนการทำงานโครงงานวิทยาศาสตร์ หนึ่ง ล้างเปลือกไข่ให้สะอาด แล้วต้มด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เพื่อกำจัดเยื่อในเปลือกไข่เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง ล้างเปลือกไข่ที่ผ่านการต้มด้วยน้ำกลั่นจน พี เอช เป็นกลาง สาม อบเปลือกไข่ให้แห้งที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่ บดเปลือกไข่ให้เป็นผงละเอียด ห้า นำผงเปลือกไข่มาทำปฏิกิริยากับสารละลายกรดไฮโดรคลอริก ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในอัตราส่วนเปลือกไข่ หนึ่ง กรัม ต่อสารละลายกรดไฮโดรคลอริก สิบห้า มิลลิลิตร หก กรองแล้วเก็บสารละลายใส เจ็ด ปรับค่า พี เอช สารละลายใสด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์จน พี เอช เป็น สิบเอ็ด แปด เตรียมสารละลายโซเดียมฟอสเฟต เก้า ค่อยๆหยดสารละลายโซเดียมฟอสเฟตลงในสารละลายที่ปรับ พี เอช ในข้อที่ เจ็ด จะเกิดสารละลายคอลลอยด์ของไฮดรอกซีอะพาไทต์